วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสอง มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า อ้าวหลวงพ่อพูดย้อนหลังว่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เป็นวันโกนเป็นวันปงวันพุธเป็นวันพระ แล้วก็ อีกไม่นาน วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบนั้นคณะทาญาติโยมลูกหลาน เป็นวันครบรอบ ขององค์หลวงตาที่ท่านมรณภาพคงจะมีงานใหญ่คงจะทำบุญลำลึกถึง พระคุณของท่าน ยี่สิบเก้า สามสิบมกรา สามสิบนะ สามสิบ สามสิบเอ็ดวันที่สามสิบนั่นเป็นวันทำบุญ ลำลึกถึงพระคุณ ขององค์หลวงตาที่จากพวกเราไป ก็เป็นเวลาถึง แต่บางคนก็ว่าห้าปีแต่บางคนก็ว่าสี่ปีเต็ม แต่หลวงพ่อยังไม่ได้นับ ข้อมือดูแต่ท่านจากไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็พร้อมกัน ในวัดของเรา ก็คงจะทำบุญลำลึกถึงและว่าอุทิศส่วนกุศล ประจำปีของพวกเราอีกเหมือนกัน ลำทำบุญอุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณ ในวัดของเรา แต่ก่อน หน้านี้ เราเรายก วันของคุณแม่ชีแก้วเป็นหลัก เราก็ทำบุญลำลึกถึงคุณแม่ด้วยลำลึกอุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณด้วย แต่นี้คุณแม่เราก็ยกไปทางมุกดาหาร วัดของเราก็ควรจะตั้ง เป็นวันหนึ่งขึ้นมาอีก เพื่อรำลึกถึง ผู้มีอุปการะคุณ อย่างวัดของเราที่พวกเราได้มานั่งอยู่เดี๋ยวนี้นะ ศาลาหลังนี้นะ ได้มาอย่างไร ก่อนที่จะได้มาศาลาหลังนี้ ก็ไม่ใช่ เสกคาถาฟูดฟาดขึ้นมาไม่ใช่อย่างนั้น ก็ต้องมี ผู้ลงทุนเสียสละทุนทรัพย์หลายเงินทีเดียว แล้วก็ออกแรง ผู้ออกแรงก็มีมาช่วยทำการงาน จากนั้นก็ผู้ออกทุนทรัพย์ก็มี และจากนั้นก็ผู้ช่วยความคิด ใช้สติใช้ปัญญาออกแบบออกแปลนช่วยความคิดก็มี เพราะนั้นหลายๆคนที่มา ร่วมสร้างวัดป่านาคำน้อยของเราต่างก็ ร่วงโรยไปตามอายุสังขารผู้ยังมีชีวิตอยู่ก็มีผู้ที่ร่วงโรยไปแล้วก็มี เพราะนั้นที่ผู้ร่วงโรยไปก่อนพวกเรา พวกเราก็ยังระลึกถึงบุญคุณของท่านเหล่านั้นอยู่เพราะนั้น พวกเราปีหนึ่งควรจะ ทำบุญอุทิศหรือว่าทำบุญ อุทิศส่วนกุศล ต่อท่านเหล่านั้น ถ้าว่าดวงวิญญาณท่านเหล่านั้นตกทุกข์ได้ยากอย่างไร ก็ขอให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลถ้าท่านมีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นอันนี้คือจุดหมายจุดประสงค์ของพวกเรา พวกเราก็เลยนัดกันวันที่ยี่สิบสองกุมภาตรงกับวันมาฆบูชานะ เพราะเป็นวันมาฆบูชาเป็นวันหยุดอยู่แล้วนะ พี่น้องประชาชนก็จะมาทำบุญอยู่แล้วพวกเราก็ถือโอกาส ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณท่านเหล่านั้นทางวัดของเราก็จะนิมนต์ ครูบาอาจารย์องค์ไหนที่ท่านว่างพอที่จะมาได้นะ มาในวันนั้นพวกเราก็จะได้ร่วมกัน ถวายภัตตาหารอุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว อันนี้ก็ปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่ง เรานัดเรากำหนดวันเดือนสามเพ็ญทุกปีต่อไปนะ ถ้าไม่มีอะไรอุปสรรคไม่มีอะไรขัดข้องขัดขวาง พวกเราก็ควรจะทำทุกๆปี เพราะว่าวัดของเราสร้างมาตั้งแต่ปีสองสาม จนถึงปีห้าเก้าเนี่ยกี่ปี ผู้ ร่วงโรยไปตามอายุสังขารก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนับนับดูถอยหลังดู มีลูกใครต่อใคร แต่ดวงวิญญาณเหล่านั้นแต่หลวงพ่อก็มั่นใจเพราะว่าท่านก็ได้สร้างบุญสร้างกุศล เป็นคนดีอยู่แล้ว ที่ได้มาสร้างวัดวาศาสนา แต่ถึงยังไงพวกเราก็ บางทีอาจจะ เก่อนที่จะตายแล้วก่อนที่จะหมดลมหายใจเข้าออกนะอาจจะคิดไปในทางอกุศล เออพอทางอกุศลมันก็ไปทางอกุศลก่อน แต่พอเพอ พอโผล่ขึ้นมาอีกทีนี่ เออก็ก็หลงทิศหลงทางงงเหมือนกันเอ๊ะเราทำไมวะนะ นี่แหละ พวกเราที่อยู่เบื้องหลังก็ เป็นการอุทิศส่วนกุศลใส่คำว่าหาเงินใส่มือใส่กระเป๋าให้ ให้ดวงวิญญาณท่านเหล่านั้น ไปสู่สุคติภพ ไปตามสิ่งที่ ท่านพึงปรารถนา พอมาเรา ที่เราทำทางนี้ทางนั้นเราไม่ได้คิดได้คิดทำไม่ได้มัวเมียแล้วก็คิดทำไม่ใช่ เรามีตำรับตำราอ้างอิง ในพระไตรปิฎกหรือว่าในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ท่าน ได้ ตรัสกล่าวเอาไว้ มีมากมาย เรื่องตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญ นรกสวรรค์มี อยู่ในพระไตรปิฎกถ้าถอดว่านรกไม่มีสวรรค์ไม่มีตายแล้วสูญพระไตรปิฎกคงจะหมด ไม่มีอะไรจะเขียนอีกต่อไปแต่นี้มีมากมาย ที่ท่านบรรยายเอาไว้อันนี้พวกเราก็นั้น หยิบประเด็น มาเป็นตัวอย่างให้กับพวกเราท่านทั้งหลายทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ใครไทยถ้าใครทำกรรมอันไหนไว้กรรมนั้นจะตามสนอง กรรมชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่าเพราะกรรมชั่วเมื่อทำลงไปแล้ว กรรมชั่วจะให้ผลตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลัง อันนี้ก็คือทำคำสอนของพุทธะเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน ที่พวกเราทำเนี่ยกันเนี่ยเป็นการรำลึกถึงพระคุณผู้มีอุปการะคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ของพวกเรา ทุกคนเป็นผู้มีอุปการะคุณ เป็นบุพการีบุคคลผู้มีอุปการะก่อน พวกเราที่เป็นลูกหลานควรจะแสดงความกตัญญูกตเวทิตาอย่างไรต่อพระคุณท่านเหล่านั้น เมื่อท่านเลี้ยงดูเรามาแล้ว เลี้ยงท่านตอบทำกิจธุระของท่านดำรงวงศกุล ประพฤติตนให้สมควรควรรับทรัพย์มรดกเมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน อันนี้คือหลักธรรมคำสอนของพุทธะที่ท่านได้ตราได้ตรัสเอาไว้ ให้พวกเราเป็นกระจกเงา ให้พวกเราเดินตาม ถูกต้องไหม นี่แหละ เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วถึงท่านจะล่วงลับไปก็จริง ธาตุขันธ์ร่างกายของท่านแต่ร่างกายของเรา ที่เป็นมรดกของท่านที่ท่านให้มาเนี่ยตั้งแต่หัวจดเท้า ได้มาจากพ่อแม่ยังอยู่กับเราอยู่ เราควรจะเอาก้อนนี้แหละ ร่างกายของเราเนี่ย ไปเสาะแสวงหาทรัพย์จากนั้นก็อุทิศส่วนกุศล ทดแทน บุญคุณของท่านคืน เพราะก้อนทุนของท่านยังมีอยู่กับเรา เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้พุทธ ศาสนาท่านให้สอนไม่ให้ลืมพระคุณของผู้มีอุปการะคุณ เมื่อเมื่อเราทำ เมื่อใครทำคุณให้กับเราเราต้องจำเอาไว้ อย่าไปลืม อย่าไปลืมบุญคุณของคน แต่เมื่อเราเข้าให้กับใครไปเนี่ยอย่าจำให้ไปแล้วแล้วไป ไม่ต้องทวงคืน ถ้าว่าเราทวงคืนเราทุกข์ใจเราอีกนะทีนี้ ในเมื่อคนอื่นให้เรามาเนี่ย เราต้องจำไว้นี่เป็นผู้มีพระคุณ แต่เมื่อเราให้เขาไป ให้ไปแล้วแล้วไปไม่ต้องจำ ถ้าจำจำว่าเออข้าพเจ้า ให้อาหารของท่านมื้อหนึ่ง ให้ก๋วยเตี๋ยวไปท่านมื้อหนึ่งท่านไม่ทดแทนบุญคุณของข้าเลยยังดูถูกข้าอีกไง ให้ข้ามันจะทุกข์ใจเราเพราะนั้นท่านว่าไม่ต้องจำ ให้ไปแล้วก็แล้วไป ถ้าเขาเป็นผู้มีคุณธรรมในจิตใจเขามีศีลธรรมในคุณธรรมในจิตใจ เขาจะระลึกถึงเอง อ่าเขาระลึกถึงบุญคุณของผู้มีผู้มีพระคุณสำหรับเขา แต่ถ้าว่าเขาระลึกไม่ได้ครับมันเป็นเรื่องของเขาเนี่ยเราจะไปทุกข์ไปร้อนกับเขาก็ไม่ใช่เรื่องนะ เพราะนั้นให้พวกเรา ใช้แนวความคิดนี้หลวงพ่อสบายใจกว่า สบายใจกว่าแต่ถึงยังไงก็ตาม ในเมื่อพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษาในหลักธรรมคำสอนของพุทธะ ที่พระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวก็ให้พวกเราสำนึกในพระคุณอย่างที่หลวงพ่อ ได้แนะนำบอกกล่าวเนี่ยนะปีนึงพวกเราควรจะทำบุญทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้มีอุปการะคุณของวัด ที่มีผู้เสียสละ ทั้งส่งปัจจัยมาช่วยทางกงทางไกลก็โดยสม่ำเสมอ แล้วก็พวกเราก็มาถึงจุดนี้แล้วก็ได้รับความสะดวกสบายได้มาภาวนา ได้มารักษาศีล อยู่ในวัดของเราเนื้อที่กว้างขวาง การล้วนแล้วแต่ เป็นทุนทรัพย์ของพี่น้องประชาชน หลายหลายหมื่นหลายแสนคนเหมือนกัน ที่มาร่วมสมทบ มาช่วยวัดเราคนละมากคนละน้อยนะ อันนี้เราก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นถ้าผู้ใดก็ตาม ตกทุกข์ให้ขอให้พ้นจากทุกข์เนอะ ถ้ามีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้ก็คือการอุทิศส่วนกุศลแต่ถึงยังไง ก็ให้พวกเรา อย่าให้คนอื่นอุทิศส่วนกุศลให้เรานะเราควรจะทำเอาเองดีกว่า เนี่ย เมื่อเราได้มาพบพระพุทธศาสนาได้พบมาพบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนะ เราไม่ใช่ว่าจะงอมืองอเท้า ให้เขา ป้อนอาหารใส่ปากให้กินยังค่อยเคี้ยวไม่ใช่อย่างนั้น เราต้องหาเอง เราหาเองเราทำเองเราสร้างเองบุญกุศล ตามแนวแถวที่พระพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอนบอกกล่าว ควรจะรักษาศีลยังไงควรจะให้ทานยังไงรักษาศีลยังไงภาวนาอย่างไง เอาคุณงามข้อดีเอาคุณงามความดีเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจของพวกเราก่อนตายอันนั้นเลิศประเสริฐกว่านะ ไม่ใช่ว่า พอตายไปแล้ว ใส่ในหีบในโลงเสร็จแล้วลูกหลานเอาค้อนไปเคาะโลง ปุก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  รับศีลเนอะ แล้วก็ค้อนไปเคาะโลงปุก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  ถวายทานรับผลทานเนอะนะ ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ให้พวกเราทำเอาก่อนตายเลย รักษาศีลไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนาทำคุณงามความดี เสร็จแล้วลูกหลานเอ้ย ลูกจะลูกหลานไม่ต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ข้าแล้ว ข้าเอาทำพอเอาพอแล้ว ในข้าเนี่ยเมื่อข้ายังมีชีวิตอยู่ข้าทำเอาเอาแล้วพอแล้ว ลูกหลานไม่ต้องทำทำบุญอุทิศให้ข้าหรอกนะ แต่จะตุปัจจัยเงินอยู่ที่นั่นที่นี่แบ่งกันเถอะนะที่ดินที่ไร่ที่นาก็แบ่งกันซะ ไม่ต้องห่วงเราเราทำเอาพอแล้ว อย่างองค์หลวงตามหาบัว ท่านประกาศเลยแหละท่านบอกว่า เมื่อเราตายไม่ต้องนำมาพระไม่ต้องนำพระมากุศลาเรานะ กุศลธรรมะกุศลธรรมามาสวดมาติกามา สวดอภิธรรมนะไม่ต้องมาสวดนะ พระที่มาสวดนั้น มองตัวเองดูซิว่า เป็นยังไง เราเนี่ยพอตัวแล้ว เราเราพอตัวแล้ว ไม่ต้องมาสวดให้เรา เราเพียงพอแล้ว ผู้ที่มาสวดเนี่ยมองมองตัวเองหรือเปล่าว่าเป็นยังไง หรือมาสวดมาพอได้ตินกินข้าวต้มขนมพอได้ห้าได้สิบอย่างนั้นใช่ไหม มันไม่ใช่เรื่องของพระ ไม่ต้องมานะ อันนี้คือหลวงตาที่ท่านบอกอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับลูกหลานทุกคนในเมื่อยังมีชีวิตอยู่เนี่ยควรจะประกอบคุณงามความดี ไม่ควรจะละเลยละเหลิงจนเกินไป วันพระก็ควรไหว้พระสวดมนต์ รักษาศีลเป็นไปได้รักษาศีลห้าจากนั้นก็ภาวนา ทำจิตใจให้สงบบำเพ็ญกุศลไปเรื่อยๆอย่าอย่าตั้งอยู่ในความประมาทจนเกินไป ถ้าเมื่อเราบำเพ็ญคุณงามความดีโดยสม่ำเสมอเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆจิตใจของเราก็มีหลักมีหลักมีกฎมีเกณฑ์จิตใจมั่นคง เชื่อมั่นในตนเอง อย่างองค์หลวงตาเนี่ย ท่านก็เชื่อมั่นในตนเองท่านพอถึงจุดหนึ่งนะ ไม่ต้องทำให้ข้านะ ข้าทำพอแล้วนะ นี่แหละอันนี้กับพวกเราก็ควรจะศึกษาเหมือนกันนะ พวกเราคณะสัตยาญาติโยมพระเณรลูกหลานทุกองค์ควรจะศึกษา ควรจะประกอบคุณงามความดีใส่จิตใส่ใจของตนเองไม่ต้องคอยไม่ต้องรอคอย ให้คนอื่นทำให้เรา บางทีเขาเอามาให้เราบางทีก็ผิดบ้างทุกบ้าง ทั้งที่เรา ขณะยังมีชีวิตอยู่เราสั่งให้ลูกให้หลานของเราไปซื้อของมาให้ มันก็ยังผิดนะ แต่เมื่อตายไปแล้วเนี่ยลูกหลานเขาจะมองไปหาใคร ไป เอาไปซื้อกองบวชไป เอาผ้าราคาแพงนะดีๆนะ โอ้ราคามันแพงเกินไป ไม่ต้องเอาแพงก็ได้หรอกเอาราคา ถูกๆก็ได้หรอก ใครจะไปรู้วะ เพราะในสุดเอาของราคาถูกๆราคาห่วยๆมาทำบุญให้กับเรา เออเราเป็นผีแล้วก็มองจนตาผิบๆผิบๆอยู่ เพราะเพราะอะไรมันไม่ได้อย่างใจเราใช่ไหมล่ะ นี่แหละ เรายังมีชีวิตอยู่เราต้องทำเอาเอง เออเมื่อเราทำเอาแล้วนะไม่ต้องลูกหลานให้เขาทำให้แล้วคน พอบุญกุศลเราพอแล้ว จบ เราได้เราได้เท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้นแหละ แต่อย่าไปใช้ความโกรธนะ ความโกรธไม่ดี การทำบุญใช้ความโกรธก็ไม่ดีเหมือนกันนะคณะทาญาติโยมลูกหลาน ถ้าไม่ได้อย่างใจตัวเองก็โมโหให้เขาให้ลูกให้หลานก็ไม่ใช่เรื่อง ถ้าตายในขณะนั้นก็ ไปเป็น เสือบางเป็นสิงเป็นเป็นงูจงอางงูเห่า งูที่มีพิษเนี่ยงูที่ดุร้ายเนี่ย เพราะอะไรเพราะ เราอารมณ์โมโหโกรธโกรธในขณะที่ทำบุญ ก็ไม่เป็นผลดีเหมือนกันนะเวลาจะทำบุญต้องทำใจให้สบายๆทำใจให้เย็นๆระลึกถึงคุณงามความดีถึงจะมีอารมณ์อะไรมากระทบกระแทกในจิตใจของเรา เราก็พยายามวางใจของเรา ให้สม่ำเสมอในช่วงนั้น ถ้ามันผ่านช่วงนั้นไปแล้วนะมีอะไรยังค่อยว่ากันแต่ในช่วงนั้นนะทำใจให้สบายๆ เวลาทำบุญอย่าไปฉุนเฉียวโมโหโกธา อย่างพระเจ้าธรรมโศกราช ในประวัติ แต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไป สองสามร้อยปีแล้วล่ะพญาธรรมโศกราช ท่านก็เป็นพระเจ้าแผ่นดินใหญ่ในยุคสมัยนั้น ท่านฝากฝีมือในการก่อสร้าง พระพุทธศาสนามากมายทีเดียวลูกชายของท่านก็ได้บวชเป็นพระมหินก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ลูกสาวของท่านก็บวชเป็นภิกษุณี นางสังฆมิตาก็ได้เป็นพระภิกษุณีเป็นพระอรหันต์อีก ก็ว่าเป็นพระอรหันต์ทั้งลูกหญิงลูกชายนะ แต่ตัวของท่านเองนับถือพระพุทธศาสนาอย่างสุดซึ้งเรื่องการทำบุญทำทานนี่ ในยุคของท่านแล้วไม่หาที่ตำหนิไม่ได้เลย แต่พอโค้งสุดท้ายเนี่ย ท่านก็สั่งเสนาอำมาตย์ราชเสวกทั้งหลายเนี่ยเอ้ย เงินของเราอยู่ในท้องพระคลังนั่นนะเป็นเงินส่วนองค์ส่วนเรานะส่วนตัวของเรานะ ส่วนทรัพย์ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะนะนั่นตัวนั้นนะเอาไปทำบุญนะ ทำบุญเท่านั้นเท่านั้นนะ แต่ส่วนคลังหลวงเอาไว้ แต่ที่ท่านสั่งไปแล้วเนี่ยแต่ก่อนท่านสั่งไปก็เป็นศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมล่ะ แต่ที่ท่านป่วย รอแร่พอแรงแล้วเนี่ย ใครจะอาการหนักเขาก็รู้นะคงจะไม่นานแล้วก็ พระเจ้าแผ่นดินคงจะ สวรรคตแล้วพญาธรรมโศก เขาก็ไม่ปฏิบัติตามเลย พอเอาเงินท้องพระคลังจุดนั้นก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันเลย เขาก็เสียดายเงินเอาไป ละเลงละลายถลุงไปถวายพระสงฆ์ เขาก็ไม่ถวาย ก็ถามเอาถวายแล้วยัง ยังครับยังไม่พร้อมครับ มันยังไง พอนี้ท่านก็โมโหขณะที่ เออ เออโมโหอย่างสุดโดยงั้นแหละ ว่าเขาไม่ไม่ปฏิบัติตามเอาถ้าเมื่อข้าขาย หายเมื่อไรข้าจะจัดการเอาให้เกลี้ยงเลยนะ จากนั้นท่านก็เลยตาย ตายในขณะที่กำลังโมโหนะ ไปเกิดเป็นงูนะเป็นงูเหลือมใหญ่อยู่นั่น อยู่ในกลางในบึงบึงไหนก็ไม่รู้กลางดงใหญ่ หากินเกิดขึ้นมาแล้วก็ งูมันก็ปีเดียวมันก็ตัวใหญ่แล้วใช่ไหมล่ะ พอมาเห็นเอ๊ะพ่อของเราไปสู่สวรรค์ชั้นไหนนะนะเพราะท่านทำบุญทำทานมาก พอท่านตรวจตราด้วยญาณทัศนะของท่านที่ไหนได้ไปเกิดเป็นงูเหลือม อยู่ในกลาง หนองบึงบึงใหญ่ หากินเคว้งคว้างเคว้งคว้างอยู่ใน หากินกบกินเขียดอยู่เลย พอมันเกิดมาแล้วมันก็หิวใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดเป็นช้างมันมันก็หิวหนึ่งมันต้องกินหญ้าใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นสิงโตมันก็ต้องหากินพวกสัตว์นะ ถ้าเกิดเป็นงูมันก็ต้องกินพวกงูด้วยกันกินกบกินเขียดเป็นอาหารเป็นปลาอะไร มันก็หากินตามสรรพสัตว์เพราะมันหิวนะ ถ้าเกิดเป็นคนก็อาหารของคน เกิดเป็นอันไหนก็เป็นอาหารอันนั้นแหละ แต่นี่พญาธรรมสุขไปเกิดเป็นงู งูใหญ่ จากนั้นมาเห็นโอ้ไม่ได้พ่อตายเกิดเป็นงูละ ท่านก็จำแรงแสดงฤทธิ์ ไปโปรดพ่อ ไปก็เป็นพระเนี่ยเราไปไปก็ยืนพกต่อหน้างู อ้าวพ่อ เป็นไง ทำไมมาเป็นอย่างนี้ล่ะวะ พ่อรู้ไหมเนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นพญาธรรมโศกทำบุญเท่าไหร่ทำไมมาเป็นอย่างนี้ล่ะ พ่อก็ชะเง้อดูแล้วอืมใช่ พ่อตอนนี้ไปพ่อรักษาศีลห้านะอย่ากินสัตว์นะ สัตว์ที่มีชีวิตอย่ากินกินที่มันตายแล้วยังกิน ถ้าไม่มีถ้าจะมีชีวิตอยู่พ่อต้องรักษาศีลห้านะพ่อนะ นะกลับตัวใหม่นะพ่อนะ งูตัวนั้นก็ พองกหัวยอมรับไป จากนั้นมางูตัวนั้นมันหากินกบตายมันจะกินได้ยังไงกบมันไม่ใช่จะตายง่ายๆฮะ ผลที่สุดงูตัวนั้นก็เลยไม่มีอาหารกิน มารักษาศีลอย่างอุกฤษนะ จากนั้นงูตัวนั้นก็เลยตายไม่นาน ตายก็เลยอานิสงส์ บุญกุศลที่ท่านได้ทำไว้ในอดีตมันไม่ไม่ไปไหนเนี่ย เออเปรียบแต่ว่าอารมณ์โกรธโกรธในขณะที่ ที่ท่านจะตายใจจะขาดนะมันไปทางต่ำได้นะ จากนั้นพอท่านท่านฟื้นตัวได้ท่านก็ไปสู่สวรรค์นะ ไปไปเกิดในสวรรค์ เพราะอานิสงส์ศีลอานิสงส์ทานอานิสงส์ประกอบคุณงามความดีขององค์ท่านนะ นี่แหละสิ่งเหล่านี้คือเป็นอุทาหรณ์สำหรับพวกเราท่านทั้งหลายเหมือนกัน การที่จะทำสิ่งไหนก็ตาม เมื่อจะสร้างบุญสร้างกุศลต้องทำใจให้สบายสบายทำใจให้เย็นเย็นทำใจให้นิ่ง และก็เป็นให้จิตใจเป็นบุญกุศลนะ ไม่ใช่ว่าทำอะไรปุ๊บปุ๊บปั๊บพอจะเสียเงินขึ้นมาเลยโมโหโกธาน เกิดมาพบหน้าชาติหน้าแล้ว เป็นยักษ์ เป็นยักษ์ท่าเตียนกรุงเทพนะวัดท่าเตียน เกี่ยวยาวๆนะเป็นอย่างนั้นแหละถ้าใครทำบุญด้วยอารมณ์โมโหโกธา เพราะนั้นการทำบุญต้องจิตใจต้องเย็น ต้องมีเหตุต้องมีผลพร้อมซะก่อนเราจึงทำบุญ ถ้าไม่พร้อมเราอย่าไปทำถ้าทำเข้าไปแล้วมันทำให้จิตใจไม่สบายก็ไม่ควรจะทำ ถ้าทำไปแล้วขาดตกบกพร่องในครอบครัวเราต้องคิดดู แต่จะไม่ทำเฉลยไม่ได้นะ ถ้าไม่ทำเฉลยไม่ได้อานิสงส์อานิสงส์ทานไม่มี เออทั้งที่ครอบครัวจะร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้ ต้องมีทำทานต้องแบ่งต้องแบ่งทาน แต่จะให้ตัวเองเดือดร้อน ถึงมีน้อยก็ทำบุญตามน้อย เออถ้าไม่มีจริงๆแล้วเรากินข้าวเราแบ่งให้มดกินก็ยังได้เอามดกินเด้อมดเนอะ <coughs> เราทำบุญอุทิศ เราทำบุญให้ท่านให้เลี้ยงท้องท่านเด้อมดเนอะ เพียงแค่นั้นไม่ได้หรอฮะ เพราะนั้นเราต้องทำบุญทำมากกว่านั้นก็เนี่ยให้คนทุกคนจนบ้าง คน ขาเปี้ยเสียขาอะไรลักษณะอย่างนั้นแต่หูหนวกตาบอด เราเห็นใครเห็นหมาเราก็ให้หมา เสียสละ ทานะเป็นการฝึก ฝึกจิตใจให้พวกเรา เป็นผู้เสียสละต่อไปภายภาคนั้นอานิสงส์ทานไม่ไปไหนหรอกมันมาหลังมาหาตัวเองนั่นนะ ไปอยู่ณสถานที่ใดไม่น่าจะได้ก็ได้ไม่น่าจะรวยก็รวยไม่น่าจะมีก็มี เพราะอานิสงส์ทานมันทะลักเข้ามาหาตัวเองถ้าคนขี้ตนีทีเนี้ยนะเหือดแห้งไปเรื่อยๆนะ ทำไปแล้วก็แห้งไปเรื่อยทำมาค้าขายแต่เลยแห้งไปเรื่อยๆผลที่สุดก็เลย เจ๊งได้ง่ายๆเพราะอานิสงส์ทานไม่มี อานิสงส์ความขยันอย่างเดียวก็ใช่อานิสงส์ความขยันนั่นยอมหาทรัพย์ได้คนมีปัญญายอมหาทรัพย์ได้ แต่ถ้าเสริมด้วยบุญบารมีเก่าเข้าไปด้วยนั่นแหละ แปลว่าเต็มเปี่ยมเลยบุญเก่าเข้ามาเสริมด้วยความขยันก็มีด้วย ปัญญาของเราก็มีด้วย ทั้งเสริมทั้งสามอย่างเข้าไปนั่นนะคนนั้นจะไม่จะไม่จนเลยท่านรวยอย่างเดียว นะขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ อันนี้เป็นแนวแถวของพุทธะพระพุทธศาสนาท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวให้กับพวกเราลูกหลานได้ฟังได้ศึกษานะ ต่อนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ ยะถาวาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโก ภาวะอภิวาทนาสี ลิสนิ จังวุธา
ปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลารัตนัตยานุภาเวนะ
รัตนตยเตชะสา
โดคาโลคาพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต ชายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิริอายุจวันโนจามโภคังวุธิจยสวา สัตวัสสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบาสังขานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต